บ่ซั้นเฮาเลียกินบ่เซาเทื่อ คันทาลิปสติกแหน่น้ำลายออกโลด ปานกันกับหมาบ่อโลด <laughs> น้ำลายไหลปานหมาบ่อ <laughs> โอ้ย ขอบคุณหลายๆ 16 ล้านดวงใจพี่น้อง <laughs> น้ำลายไหล เป็นเด็กน้อยแต่ก่อนนี่ น้ำลายเหยียดีดี นอนจั่งซี้น้ำลายเหยียว่าซั่น ปานกันกับนั่น อันหั้นมื้อหนึ่งลืมปิดไลฟ์ โอ้ย ยุง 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 โต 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 โตใหญ่แท้หั่น หมู่ก็ว่า โอ้ย ยายเดียนเจ้าลืมปิดไลฟ์ติ ว่าซั่นว่า ข้อยได้ยินเจ้าโกนปานท่อโรงสีว่านะ <laughs> เลยว่า <laughs> โกนก็โกนอยู่ตั๊ว ไคตั๊วบ่ตดพร้อมว่าซั่นเนาะ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าให้ฟัง <laughs> โกน โกนก็โกนซื่อๆ ตั๊ว ไคบ่ตดพร้อมเด้อว่า ขอบคุณ 18 ล้านดวงใจ 17 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง <laughs> ลืมอยากนอนคักหลายแล้วเนี่ย เปิดไลฟ์ไว้ ลืมปิดไลฟ์ ลืมปิดไมค์ไว้แหมพี่น้องเอ้ย โกนว่าซั่น สนั่นปั่นพื้นจนฮอดแจ้งคัก โอ้ย ยุง ยุงมาตัวใหญ่แท้นี่ เอาเข้าปิดประตูก่อน โอ้ย สวัสดี 17 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ปิดประตูก่อน ยุงเข้า งับไว้จักหน่อยกัน ยุงหลายแฮง โอ้ย ยุงหลาย ยุงหลาย 14 ล้านดวงใจ 10 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลาย โอ้ย ดีใจคักแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เดือนดีใจคักมื้อนี้ ได้ลมบนมาซอยแล้ว ได้ลมบนมาซอยแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ล่ะสิได้แจกผ้าห่มพี่น้อง บัดนี้ล่ะสิได้แจกผ้าห่มพี่น้อง <laughs> ได้แจกผ้าห่มพี่น้อง ว่าสิแจกผ้าห่มพี่น้องต้นโดนก็บ่ได้แจกจักเทื่อ ขอบบ่ผ่านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอกาสบ่ผ่านหลายก็เลยบ่ได้แจกพี่แจกน้องจักเทื่อ คันผ่านแล้วก็สิพอได้แจกพี่แจกน้องเนาะ ได้สร้างรายได้จากพี่ยู แจกพี่แจกน้องเฮาเนาะ บ่ทันได้กินยาอยู่ บ่ทันได้กินข้าว คันกินก็สิกินยาแก้ปวดขาไปนำ บ่ ประเด็นปวดขาว่าหยังดอก ประเด็นเป็นโรคหัวเข่าเสื่อม ขาข้างหนึ่งบวมไข้อึ้งลึงอยู่ ย่างเฮ็ดเวียกกะเจ็บขา เจ็บขาพี่น้อง อดทนเอา ยามเฮาย่างขาเฮาบ่พับให้ ขาเฮาบ่งอ มันเหยียดตรงขาบ่งอ หวัดดีค่ะ 11 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขาบ่งอ ยามเวลาเฮาสิยกขาข้ามอิหยังสิ ต้องใช้มือสองข้างคอยดึงเขาเข้ามา ขึ้นรถคือกัน เพราะว่าผู้ใดเป็นหัวเข่าเสื่อมก็สิเป็นคือกันเนาะ หมอ มื้อนั้นหมอก็จับอยู่ หมอก็ว่ามันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่ บัดทีนี้เขาก็บอกให้ไปผ่าล่ะ บ่ไปดอก ค่าผ่าตั้งแพง 50,000 พู้นพี่น้องเอ้ย จักสิเอาเงินไสมา แต่กินคู่มื้อคู่มื้อก็หนี้ท่วมหัวปอดๆเนาะ เงิน 50,000 เนาะ บ่แม่นน้อย โอ้ย ลมท่อตาย ลมก็ท่อตา ฟังทางพี้ก็ลมท่อตา ยามมื้อคืนก็ปวดขา ก็นอนบ่ค่อยได้ปานใดเด้ พลิกคิงไปจั่งซี้ โอ้ย ปวดปานกันกับเอาค้อนทุบไว้โลด กินยาพาราหลายก็บ่ดี กินยาพาราหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย กินแต่ยาพารา ยาพาราอยู่ ว้าว 10 ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย 10 ล้านดวงใจแล้ว ว่างหั้น 9 ล้าน บัดนี้มา 10 ล้านแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ โอ้ ลืมเอาน้ำมากิน ตอนนี้แม่สิได้ไปหาน้ำมากินก่อน น้ำเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ 10 ล้านดวงใจ 6 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง โอ้ น้ำเบิด สิได้หาน้ำมากินก่อน มันน้ำเบิดแล้ว แหม ขวดใดก็เบิด เหลืออยู่หน่อยๆนึงนะนี่ ไปเอาน้ำอยู่ครัวมากินตัวนี้ น้ำเบิดแล้วค่ะนี่ เข้ามาลืมเอาน้ำมากิน ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง สวัสดีทั้ง 5 ล้านดวงใจเด้อ ลืมเอาน้ำมากิน เข้ามาว่าหั้นก็ลืมติดมือมานำ ยามอยากจั่งค่อยคิดพ้อ ยามบ่อยากก็คิดบ่ออก